สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม หลังจากที่ห่างหายจากการอัพคลิปวิดีโอไปนานพอสมควรนะครับผม วันนี้มีพระมาให้พี่ๆชมกันนะครับผม ถ้าชมจากด้านหลังนะครับผม ถ้าถ้าให้สมมุติว่าให้พี่ๆทายจากด้านหลังนะครับผม หลายท่านคงจะทายว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับผม เพราะว่าเนื้อหามวลสาร คล้ายคลึงกับสมเด็จวัดระฆังมากเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับวันนี้พระที่ผมจะนำมาให้ชมนั้นเป็นพระ หลวงปู่ภูนะครับผมพิมพ์สามชั้นหูติ่งพิมพ์โยนะครับผมเป็นพิมพ์เล็กนะครับผม สำหรับ พระผงนะครับผมสมเด็จหลวงปู่ภูครับผมพิมพ์สามชั้นหูติ่งพิมพ์โยนั้นนะครับผม จะมีเอกลักษณ์เนื้อหาที่จัดจ้านนะครับผมซึ่งถือได้ว่าเป็นพระยุคต้นของ ของหลวงปู่ภูท่านนะครับผมซึ่งหลวงปู่ภูท่านเป็นศิษย์เอกของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับผม ท่านคงจะได้รับมวลสาร ของสมเด็จวัดระฆังมามากเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับพระหลวงปู่ภูนั้นจะมีทั้งยุคต้นและยุคปลายนะครับผมพระยุคต้นได้แก่ สามชั้นโยสามชั้นก้างปลาครับผมพระพิมพ์เจดีย์นะครับผมพระฐานคู่ครับผมสำหรับพระยุคต้นก็เป็นพระที่หายากเนื้อหาจัดจ้านคล้ายคลึงกับสมเด็จวัดระฆังนะครับผมซึ่งจะเป็นพระที่หายากมากนะครับผม วันนี้ที่นำให้ชมกันได้แก่หลวงปู่ภูสามชั้นโยครับผมวันนี้นำพิมพ์สามชั้นโยเล็กมาให้ชมกันนะครับผม อ่าทำไมถึงเรียกว่าพิมพ์สามชั้นหูติ่งพิมพ์โยครับผมเรามาดูตรงติ่งตรงข้างหูตรงนี้นะครับผมจะมีติ่งนูนนะครับผมเล็กๆนะครับผมสังเกตว่าหูจะมีตุ่มเล็กๆนะครับผมจึงเรียกว่าหูติ่งนะครับผม องค์นี้สภาพใช้ครับผมสึกพอสมควรนะครับผมแต่ก็เป็นพระที่หายากนะครับผมหาตัวจริงได้ยากมากนะครับผม สังเกตได้ว่ามวลสารนะครับผมจะเห็นว่ามี อ่ามวลสารเม็ดเล็กๆนะครับผมเม็ดผงเล็กๆเล็กๆผงพุทธคุณนะครับผมเต็มเลยนะครับผม เรามาดูกายภาพเนื้อหาด้านข้างกันนะครับ องค์นี้อ่าค่อนข้างได้เนื้อหาที่หนานะครับผม นี่คล้ายคลึงกับสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับผมเห็นว่าองค์นี้นะครับผมด้านข้างจะมีเม็ดกรวดนะครับผมเม็ดแดงครับผมเป็นเม็ด อ่าเรียกว่าส่วนผสมของพระกำแพงครับผม ดินกำแพงนะครับผม ด้านหลังนี้เนื้อหาถูกใช้มาเนื้อจะเปิดนะครับผมเห็นมวลสารชัดเจนนะครับผม เนื้อหาองค์นี้คือเนื้อจัดมากนะครับผม ใกล้เคียงกับสมเด็จวัดระฆังมากเลยทีเดียวนะครับผม เห็นว่ามีมวลสารของท่านนะครับผม มีคราบแป้งมีเม็ดดำนะครับผมมีเม็ดผงต่างๆนะครับผม มีเม็ดแดงเม็ดผงพุทธคุณนะครับผม หลวงปู่ภูท่านจะได้มวลสารจากสมเด็จพระพุทธจารย์โตมากเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งท่านเป็นศิษย์ผู้ใกล้ชิดนะครับผม นี่จะสังเกตเห็นว่าบล็อกพิมพ์ท่านนะครับผมจะเป็นบล็อกพิมพ์ที่ตื้นนะครับผม บล็อกพิมพ์จริงๆของท่านจะตื้นนะครับผมสำหรับพิมพ์นี้นะครับ องค์นี้เนื้อหาปึกเลยนะครับผมด้านข้างได้หนานะครับผม เนื้อไม่ต่างจากสมเด็จวัดระฆังไปเลยนะครับผมใกล้เคียงกับสมเด็จวัดระฆังมากเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งพระยุคต้นของท่านนั้นคนโบราณนิยมนำมาดัดแปลงข้ามฟากเป็นสมเด็จวัดระฆังกันนะครับผม <laughs> ก็วันนี้นำให้พี่ๆชมนะครับผมพระหายากพระในตำนานนะครับผม ซึ่ง รบกวนพี่ๆกดติดตามให้น้องด้วยนะครับผมน้องเพิ่งหัดทำคลิปนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ